รูปปั้นของพระโพธิสัตว์กวนอิม หรือเจ้าแม่กวนอิมที่มีชื่อเสียง และได้รับการยกย่องให้ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศจีน ก็คือรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมที่อยู่บนเกาะผู่โถของมณฑลเจ้อเจียง ที่สร้างขึ้นโดยสมาคมชาวพุทธผู่โถซานในปี 1996 ซึ่งภูเขาผู่โถบนเกาะแห่งนี้ ถือเป็น1 ใน 4 ภูเขาของชาวพุทธที่มีประวัติยาวนานมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฉิน หรือเมื่อกว่า 2,000 ปีที่แล้ว ที่ในสมัยนั้น บริเวณนี้ถือว่าเป็นศูนย์กลาง และเป็นเหมือนเส้นทางสายไหมทางทะเลเลยนะครับ ซึ่งมีส่วนช่วยให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง และเข้าสู่หลายประเทศในฝั่งตะวันออกได้อย่างรวดเร็ว โดยนอกจากการมากราบไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิมที่เกาะผู่โถแล้ว ในเมืองโจซานก็ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจ นั่นก็คืออาณาจักรธรรมกวนอิมครับ ซึ่งภายในนี้จะมีสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นมาโดยอ้างอิงตามความเชื่อ และความศรัทธาในองค์เจ้าแม่กวนอิม ที่มีความสวยงาม ผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่มาได้อย่างลงตัว และทำได้สมกับที่เคยได้รับการยกย่อง ให้ว่าเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาของภาคตะวันออกจริงๆครับ